เธอท้องเหรอค่ะอาจารย์เจนจิราหนูับพกักการเรียนหนึ่งปีเพื่คลอดลูกค่ะพ่อของเด็กคือใครช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนี่เธอคิดดีแล้วจริงเหรอการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันลําบากนะหนูคิดดีและะ้วค่ะหนูเป็นเด็กกําพราหนูอยากม่ญาติพี่น้องอาจารย์ไม่ต้องห่วงคะ่ะหนูจะไม่ทิ้งการเรียนหลังจากข้อลูกแล้วหนูจะเรียนต่อให้จบคะ่ะเฮ้ก็ได้ลูกจ๋ายิน,น,น,นดีต้อนรับนะ พีเจแม่เข้าไปคุยกับหมอก่อนนะนั่งรอตรงนี้นะคะอย่าลืมเอาใบเสร็จจากโรงพยาบาลน,นะป้าคนนั้นขับรถชนหนูให้เขาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เรารู้แล้วจ้าไอตัวแสบคุณหมอคะมือของทีเจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะต่อไปจะมีผลกระทบไหมคะอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงแม้จะดามกระดูกแล้วแต่ต้องทำกายภาพบำบัดไม่อย่างนั้นจะส่งผลต่อชีวิตประจำได้ยยอย่างงั้นเลยเหรอคะถ้าทำกายภาพบำบัดเต็มที่ก็ไม่เป็นไรครับค่าใช้จ่ายประมาณ2 5 0 0 0 0บาท2 5 0 0 0 0แพงจังเลยรีบหาเงินมานะครับถ้าเลยช่วงเวลาทองในการฟื้นฟูก็จะไม่สามารถฟื้นตัวได้เต็มที่ ร่างกายพ่อมันไม่ไหวแล้วถ้าแกอยากกะตันอยู่จริงๆก็รีบหาหลาในให้พ่อทีตระกูลเราสืบเชื้อสายมาสิบแปดรุ่นการมีทายาทก็ลำบากอยู่แล้วแต่นี่แกแม้แต่ยุงตัวเมียยังไม่มีข้างกายแกอยากให้ตระกูลเราสูญพันธุ์หรืองไงพอ่อบอกพ่อไปกี่ครั้งแล้วครับเรื่องนี้รีบไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาลูกชายคนนี้คงไม่ไหวแล้วขอร้องละโปรดเม่ตาประทานหลานชายให้ทีเถอะ วายุผัดทำให้เด็กนี่หน้าเหมือนแกตอนเด็กเลยเออสวรรค์ไม่ตาจริงๆส่งหลานชายมาให้จริงๆขอโทษนะคุณปู่หลานชายของฉันรีบจับเขามาสิพ่อตั้งสติหน่อยลักพาตัวเด็กมันผิดกฎหมายนะเด็กคนนี้หน้าเหมือนแกอยางก,กับแกไม่ผิดเพี้ยนหรือจะเป็นลูกแกพ่ออยากได้หลานจนเพอเจ้อแล้วโชคดีที่ฉันเพิ่งถอนผมเด็กคนนี้มาเส้นหนึ่งมานี่อะไรครับมานน่ รีบแจ้งหมอทั้งโรงพยาบาลให้ตรวจดีเอ็มเพอเห็นเด็กผู้ชายที่ไหนก็คิดว่าเป็นลูกผมแต่แกนี่เพี้ยนแล้วหรือไงฉันเพี้ยนเพราะแกนี่แหละเฮ้ยรอดูผลตรวจก่อนเถอะถ้าไม่ใช่ลูกของแกก็ถือว่าฉันคิดมากผลตรวจออกมาแล้วนะครับเป็นลูกฉันจริงๆ หรือจะเป็นผู้หญิงเมื่อเจ็ดปีก่อนเอามาดูหน่อยสิยาดสายตรง99.99%นี่นี่เรามีทายาทแล้วโอมีทายาทแล้วโอ้ตระกูลเรามีทายาทแล้วตระกูลเรามีทายาทแล้วพ่อคาเปนะครับเรื่องของขาดบาดตายยังจะมาสนใจเรื่องของท่านอีกตรากูลสืบทอดมาสิปรุ่น เขาอาจจะเป็นลูกคนเดียวของแกคนหาทั่วมือก็ต้องหาหลานชายฉันมาให้ได้แล้วเขา <ปะ S 1> เร็ว<ะ>แม่ฮะป้าที่ขับรถชนผมหายไปไหนแล้วหรือว่าหนีไปแล้วฮะเงินทั้งหมดยังไม่พอจ่ายค่ากยภาพสักนิดทำยังไงดีเนี่ย ประธานบอกว่าปิดโรงพยาบาลต้องหาคุใชายน้อยให้เจอไปครับทีเจไปไปนานจังเลยเวลาของฉันมีค่านะสุยชะมัดยอดเลยรถเพิ่งออกใหม่ก็โดนพวกเธอขูดโทรกับทํแผล2อ0 0แต่หมอบอกว่ากระดูกบาดเจ็บต้องทำกายภาพ2 5 0 0 0 0 สองแสนห้านี่จะบ้าแล้วหรือไงฉันรู้แล้วเห็นใช่มีเงินก็เลยตั้งใจชนสินะฝันไปเถอะคุณผู้หญิงคะเราไม่ได้มาชนตบซับคุณนั่นแหละขับรถชนทีเจลูกฉันจนกระดูกหักนี่ใบเสร็จถ้าคุณไม่เชื่อเราขึ้นไปถามคุณหมอก็ได้นะอย่ามาแตะสกปรกชะมัดคนอย่างพวกเธอโดนชนแล้วยังไงละ่ะใครใช้ให้ไม่ดูแลลูกอย่าหวังว่าฉันจะจ่ายนะคุณไม่มีเหตุผลเอาเส้นเลยอะ่ะคุณคุยโทรศัพท์ตอนขับรถแล้วชนลูกฉันยังกลับข่าวเป็นดำอีกไม่มีเหตุผลแล้วไงละ่ะ จะทำอะไรฉันได้รู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันจะไปสวนทำไมฝา่าฝืนกฎจราจรแล้วก็ต้องจ่ายเงินฉันว่าตั้งใจตบซับมากกว่าคงจะไปมือโปรแล้วสินะได้เงินบาปมากแล้วไม่กลัวโดนชนตายจริงๆเหรอยังไงฉันก็จะไม่จ่ายให้สองแสนเฮอเลยไปซื้อกระเป๋าเะยยงจะดีกว่า ปล่อยนะฉันไม่ปล่อยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ไม่ปล่อยนี่ท่านครับเห็นว่าคุณชายน้อยอยู่ที่หน้าประตูนะครับหาต่อไปครับฉันปล่อยอยู่ด้นี่พี่วายุพัดค่ะพี่วายุพัรค่ะปล่อยนะโอ้ยปล่อยสีโอ้ยนี่เออพี่วายุพัดกลับมาเะอยกลับมานอะนะเธอแกล้หนี้ธอจะไจ้ตำรวจข็หาชันแล้วหนีถึงตอนนั้นก็เตรียมตัวติดคุกได้เลย ฮัลโหลประกันใช่ไหมคะเรียกม,มาหน่อยคะ่ะคุณอลิสาเป็นความผิดคุณอารยาทั้งหมดครับทางเราจะชดใช้ค่ารักษาทั้งหมดเราจะเอาเงินไปทํากายภาพเงินจะเข้าเมื่อไรหร่เละคะนี่จําได้ว่าเงินประกันอย่างน้อยก็ต้องสองเดือนนะสองเดือนเลยเหรอร้อนักนขนาดนั้นไม่ได้นะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเงินก้อนนี้จะได้รับหลังสองเดือนเท่าน,นั้นเออครับเอคุณอารยา พอแล้วโทษไอ้คนจนสองคนนี่เลยฉันเลยอดอเจอพี่วายุพัดแม่ครับทำไงดีทีเจไม่ต้องห่วงพระแม่น่ะได้ใบป,ปริญญาแล้วนะจ๊ะแล้วก็ได้เชิญสัมภาษณ์จากพิทักษ์อนันต์กรุป๊ปเราแม่เป็นโปรแกรมเมอร์มือนหนึ่งเราจะมีเงินแล้วดีจังฮะ <laughs> กลับบ้านกัน <laughs> ท่านครับหาไม่เจอครับเขาคงออกจากโรงพยาบาลแล้วปิดท่าเรือสนามบินระดมกําลังทั้งหมดต้องหาให้เจอโดยเร็วที่สุดครับไปได้ยินว่าตะกูลพิทักษ์อันนานมหาเศรษฐีเจอคุณชายน้อยเข้าแล้วกําลังจะไปรับกลับบ้านตะกูลนี้รวยสุดๆคุณชายน้อยไม่ต้องระบ,บายอีกแล้วหลังจ่ายค่าผ่าตัดแล้วฉันเหลือเงินอยู่แค่เจ็ดสิบบาทเองเอาไหมสนเปล่า อ,อยร้อนๆเลยห,หลวกปากซี่กรอกย่างอันละร้อยแพงจังเลยนี่ออกแกนิกเพื่อสุขภาพไม่มีทางก็อย่ามองได้เสียของบปฐโซีส้กรอกที่ไหนจะออแกนิกก็โทษนะทีเจ๊แม่ไม่มีเงินผมไม่อยากกินแล้วแม่ครับหายใจเข้าลึกๆืทำอะไรกัน อดมพอาหรือ <c oughs> ยังจำกลิ่นนี้ไว้ฮะพอกลับถึงบ้านเราก็กินกับมันโถกินฟลีอโอ้ <c oughs> โหมีดมเก็บใส่ปอดโอ้โหพวกจนรหยปมาโทไม่เคยเห็น โปรแกมเมอร์ของบริษัทคนครบแล้วแต่ว่าเพิ่งได้รับแจ้งมีตำแหน่งเลขาท่านประธานถึงแม้จะไม่ตรงกับสายงานแต่เงินเดือนสี่หมื่นบาทนะโหไม่ต้องห่วงฉันเกิดมาเพื่อเป็นเลขานี่แหละได้ลองทำดูก่อน <c oughs> เลขาอรยานี่อลิสาผู้ช่วยเลขาคนใหม่สอนงานด้วยนะโลกนี้มันกลมจริงๆเลย <c oughs> เธอเองเหรอแต่ลูกต้องใช้เงินทำกายภาพต้องรักษางานนี้ไว้ให้ได้ เลยคอรารยาคะ่ะวันนั้นเป็นเรื่องข้อใจีตอนนี้จะมาประจบสายไปแล้วพี่วายุพัทเกลียคนแบบนี้ที่สุดเดี๋ยวเธอกระโดนไล่ออกแน่สวัสดีคะ่ะท่านประธานพี่วายุพัทนี่เหรอประธานวายุพัทฉันเคยเจอเขามาก่อนหรือเปล่านะผู้หญิงคนนี้หน้าดูคุ้นๆจังพี่วายุพัท นิสัยเธอไม่ค่อยดีค่ะแถมยังมีลูกอีกวันๆเธอต้องโฟงกัสกับลูกแน่ๆไม่เหมาะกับตําแหน่งเลขาพี่เลยจริงๆฉันผ่านการสัมภาษณ์เข้ามาค่ะแล้วยังไงละ่ะเลขาต้องสแตนบาย24ชั่วโมงเธอมีลูกแล้วจะทําได้เหรอ <c oughs> ทําไม่ได้เหรอสิมีลูกแล้วเหรออายุเท่าไหร่หกขวบค่ะโอเคเธอนี่แหละตามฉันมา ฉันเหรอฮะทําไมเล่ะทําไมพี่วยุพัฒเลือกคนแบบนี้เล่ะประธานเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีลูกอลิสาเป็นแม่คนหนึ่งมีประสบการณ์เลี้ยงลูกประธานคงอยากจะขอคําแนะนานะสิอะไรนะพี่วยุพัฒมีลูกแล้วเหรออลิสาคะเธอว่าเด็กหกขวบเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะออ๋อ วัยนี้เป็นวัยที่ชอบถามโน่นถามนี่ค่ะน่ารักมากโดยเฉพาะทีเจของฉันเขาไม่ใช่แค่หน้าตาดีแถมยังฉลาดมากด้วยงั้นลูกชายฉันต้องหล่อกว่าลูกเธอแน่เป็นไปไม่ได้หรอกใครที่ไหนจะหล่อกว่าทีเจได้อีกแต่นี่เจ้านายเถียงไม่ได้อะระิธานฉันมีวิดีโอของทีเจอยากดูไหมคะ อยุพัดฮะ<อ>แกเห็นไหม <c oughs> ของพวกนี้ฉันซื้อให้หลานของฉันเยอะจังเลยมายงมาเยอะอะไรล่ะ ฉันบนเต็มไปหมดแล้วยังเก็บไม่หมดเลยข้างนอกยังมีอีกหลายคันฉันว่าจะทุบเชื่อมคฤหาสน์เอาไว้ให้หลานชายเก็บของเล่นแล้วก็ว่าจะสร้างสวนสนุกให้หลานใหญ่ประมาณพันตารางเมตรทีเจยังไม่เคยไปสวนสนุกสักครั้งเลยแต่คุณชายน้อยกลับมีเป็นของตัวเองความแตกต่างระหว่างคนเราต่างกันมากเลยอย่าตามใจแบบนี้สิเด็กจะเสียคนได้นะบ้าแล้วไม่ตามใจหลานจะให้ตามใจใครฉันบอกให้นะพอหลานฉันมาต้องรักฉันที่สุดแน่ๆครับ <laughs> ครับ <laughs> ลูกชายฉันจะรักพ่อมากที่สุดได้ไงเอ๊ออลิสาฉันมีงานให้เธอทำประธานคุณเข้าใจผิดแล้วฉันฉันไม่ได้ขายตัวนะออลิสาเธอเห็นค่าตัวเองมากเกินไปต่อให้ฉันจะซื้อ ก็คงไม่ซื้อแบบเธอหรอกร้านเสื้อเด็กทุกแห่งประธานซื้อเสื้อให้คุณชายน้อยโปรดนำแบบล่าสุดมาที่ห้องรับรองประธานนี่คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่เหมาะกับเด็กหกขวบครับโอ้โห นี่เข้าถึงกับขนเสื้อผ้าทั้งห้างมันเลยเหรอเนี่ยอลิสาปกติเด็กๆควรใส่แบบไหนดีเด็กอายุหกขวบจะซนมากเงนออกง่ายผ้าฝ้ายจะสบายกว่า เขาดีกับลูกจังเลยนะคุณชายน้อยมีความสุขมากนนแน่แนไม่รู้ว่าพ่อแท้ๆของทีเจจะมีความอดทนกับลูกแบบนี้มหเนะนีอันนี้แล้วก็อันนี้สามชุดนี้ไม่เอาส่วนที่เหลือหอให้หมดแล้วส่งไปข้างล่างครับเยอะขนาดนี้เมื่อกี้ใครกันนะที่บอกให้คุณท่านอย่าตามใจเด็กอ๋อที่แท้เขากับคุณท่านกำลังแข่งกันเพลงสุดยอด นี่มันพอค่ารักษาลูกเลยบนอะไรยอยู่เหรอกำลังบอกว่าเออคุณตาถึงมากชุดพวกนี้สวยหมดเลยอันนี้ให้ลูกเธอเฮ้ยมันทำไมต้องแทงเกินไปของที่ฉันจะให้ไม่มีคืนนะรูดบัตรนี่ขึนได้ไหมคะ ขอโทษครับรุ่นสั่งทําพิเศษคืนไม่ได้ครับแอบคิดว่าเจ้าเสื้อผ้าไปคืนเดีย๋ยวเอาเงินให้ทีเจทํากายภาพทางรัฐอัชริยะใช้ไม่ได้จริงๆทีเจไม่ยังทํางานอยู่นะเดี๋ยวก็กลับแล้วอลิสาลูกอยู่บ้านคนเดียวเหรอเขาป่วยนะคะช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พาเข้ามาด้วยสิขอบุณค่ะ เธอก็อยากรู้วิธีการเข้ากับเด็กอายุหกขวบด้วยเยี่ยมเลยแบบนี้พวกนี้ทีเจก็ไม่ต้องอยู่บ้านคนเดียวทีเจแม่ไปทำงานแล้วนะลูกอยู่ดูการ์ตูนที่นี่คนเดียวได้ไหมไม่ต้องห่วงครับแนมะ่ที่นี่มีทั้งไฟฟ้ามีเน็ตให้ใช้ฟรีๆคุมสุดๆผมไม่วิ่งเล่นโซนไปไหนแนะ่จุบแม่หน่อยออเด็กดี อลิสาลูกเธอน่ารักจังเลยอ่ะฉันมีมะม่วงอยู่เขาอยากกินไหมขอบคุณนะแต่เขาแพ้มะม่วงไม่เป็นไรฉันมีเค้กสตรอเบอรี่อยู่ในตู้เย็นห้องครัวนะ่ะเดี๋ยวฉันไปหยิบให้เขานะขอบคุณแม่ครับผมรู้สึกไม่ค่อยสบายฮะเป็นอะไรลูกลูกกินมะม่วงเหรอไม่นะครับผมกินแค่เค้กสตรอเบอรี่ที่คุณป้าให้มานะฮะทีเจอลิสา ไม่รู้เหรอว่าที่ทํางานต้องเงียบเงียบเสียงดังวายวายจะให้ทํางานยังไงที่นี่คือที่ทํางานเนะไม่ใช่ที่สําหรับคุณแม่แบบเธอจะพาลูกมาเล่นขอโทษค่ะเราไปข้างนอกกันไปขอโทษแล้วได้อะไรสมเป็นลูกนอกคอกที่แม่ไม่มีพ่อไม่มีมารยาทเ <c oughs> ขาไม่ใช่เด็กนอกคอก <c oughs> ฉันดูประวัติการสมัครงานแล้วเธอยังโสดแล้วเด็กนอกคอกนี่ก็ไม่มีพ่อเ <c oughs> ลขาอารยาพูดจาระวังหน่อยนะคะฉันก็แค่พูดความจริง ถ้าไม่ใช่เด็กนอกคอกงั้นพ่อเขาเป็นใครกันล่ะเจะคุณชายน้อยแล้วหรือยังเขากับแม่น่าจะเช่าบ้านอยู่ไม่มีข้อมูลทะเบียนแต่มั่นใจเถอนะครับอย่างมากก็สองวันต้องเจอเขาแน่ๆครับอเลสซาพาลูกมาทำงานใช่ไหมครับไปดูหน่อย ไงล่ะพูดไม่ออกละสิตอนแรกก็พาลูกมาตบซับฉันตอนนี้ยังพามากินฟรีที่บริษัทอีกอลิสาเธอหน่าน่าน,าน,านจริงๆนะต่นหน้านเด็กฉันไม่อยากทะเลาะด,ด้วยไปกันเถอะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ถามเลยใครอนุญ,ญาตให้พาลูกมาที่ทํางานประธานอนุญาตเองล้อฉันเล่นหรือเปล่าพี่วายุพัจะให้เธอพาลูกมาได้ยังไงที่นี่ไม่มีแบบนี้มาก่อนใช่เราไม่มีสวัสดิการแบบนี้อลิสา ถ้าเธออยากเลี้ยงลูกก็ควรลาง,งานนั่นสิฉันรู้แล้วเธอคงจะได้ยินว่าพี่วายุพัทกำลังตามหาลูกชายอยู่ก็เลยพาลูกมาที่บริษัทใช่ไหมอย่าฝันไปหน่อยเลยว่าเขาจะเป็นลูกประทานนะ่ะฉันไม่ได้เป็นอย่างพี่พวกเธอคิดหรอกนะก็พาลูกมาแล้วยังจะไม่ยอมรับอีกผู้หญิงอย่างเธอฝันหวานอะไรอยู่เนี่ยลาออกไปเลี้ยงลูกอยู่บ้านเธอไปเธอดูถูกแม่ที่ทํางานหาเงินมากเลยเหรอเธอก็เกิดจากแม่ไม่ใช่หรือไงอลิสา ใครให้ความกล้าเธอมาแบบนี้อย่ามาดังแกแม่ผมนะแม่ให้ไอเด็กนอกคอ้อนี่ถ้าแม่แกสอนไม่ได้ฉันจะสอนมารยาทให้แกเองมาอริยาปล่อยคนม,<ว>มานี้ทำอะไรอะ<ว>ปล่อยทีเจเดี๋ยวนี้ปล่อยฉันนะทีเจแม่มา,าช่วยแล้วช่วยผมด้วยอลิสาเรียบร้อนอะไรแค่ขังไว้แป๊บเดียวเองรู้เลยยังว่าการเป็นแม่มันลำบากจะเลี้ยงลูกก็เลี้ยงอยู่บ้านมาทำงานที่นี่ทำไมอะทำบริษัทวุ่นวายไปหมด ต้องร่วมง,งานกับคนไม่มีมารยาทที่ท้องไม่มีพ่อซวยจริงๆเลยอาริยาเอาบัตรมาเปิดประตูมีอะไรก็มาลงที่ฉันอย่ารังแกลูกฉันตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วดีเลยให้เจ้เด็กตัวเล็กสำนึกขีดอยู่ในนั้นหายใจเข้าลึกๆหายใจลึกๆทีเจปล่อยชนะเปิดสิเจพวกเธอจับมันไว้ทีเจ ปล่อยฉันนะรู้สึก,กำลังแพ้ถธอมาเรียบรักษาเขาจะหายใจไม่ออกจนตายได้ <c oughs> ถึงตายจริงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราละ่ะเธอดูสถานะตัวเองด้วยพี่ทักอนันต์กรุ๊ปเป็นที่สำหรับเด็กหรือไง <c oughs> ปล่อยฉันนะ <c oughs> ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยนะทำอะไรกันเนี่ย ใหญ่โตยังไม่รู้เลยว่าจริงหรือเปล่าว่าเป็นเด็กนอกขอลิสา,า,าเธอาธัทำลูกชายฉันเธอแกล้งเขาอาลิสาเธอกล้าตบฉันฉันจะฆ่าลูกเธอเนี่ยฉันบอกเลยนะเธออย่ามาดูถูกความเป็นแม่ถ้ายังกล้าแก,กล้งทีเจอ,อีกถึงฉันจะตายก็จะลากเธอไปตายด้วยเธอ